สำหรับก็จะพูดมาก Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาไม่ได้เล่นเกมผมจะมาทำหนึ่งวันก่อนสอบนะครับ คือจริงๆมันไม่หนึ่งวันหรอกนะ คือนี่คือตอนเย็นแล้วเดี๋ยวผมจะต้องไปเรียนพิเศษ แล้วก็กลับบ้านมาต้องอ่านหนังสือ ต่อซึ่งชีวิต ก็พรุ่งนี้สอบแล้วคือผมสอบสองวัน ผมจะถ่ายให้ดูแค่วันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ตอนเย็นนะครับพรุ่งนี้แล้วก็ไปวันสอบเลยนะครับ
Okay.
อ่าพรุ่งนี้ไม่รู้จะถ่ายหรือเปล่านะทุกคน โอเค อ๋อนี่ไงครูไลน์มานะทุกคน โอเค เดี๋ยวต้องเตรียมของก่อนอย่างแรกเลย กระเป๋า โมชิ โมชิ นี่ก็จะมีชีส แล้วก็ หนึ่งพันโจทย์เด็ดติวสอบเข้ามหนึ่ง โอเค นี่นั้นเป็นสิ่งที่อร่อย
Two thousand years later.
ไอ้ที่เราจะอ่าน ไอ้เป็นมนุษย์หรือเป็นคนมันอยู่หน้าไหนนะ เดี๋ยวนี่ทุกคนระหว่างการอ่านหนังสือ ก็ อืมใส่ชื่อ มาด้วยเต้ ดูนะ เอ เอส อาร์ โอ๊ยเปิดไม่ออก เอาเลยนะ เช็คอินขณะนี้เวลาสามทุ่มสามแล้ว <laughs> อันนี้ นี่ อันนี้วิชาสุขานะ ยังจบไม่เสร็จเลย
Okay.
อันนี้เปิดหนังสือดนตรี อันนี้เป็นวิชาดนตรี ไม่รู้จะอ่านอะไรแล้วทุกคน แต่คิดว่าน่าจะอ่านวิทย์ก่อน
Okay.
ก็ตอนนี้ครับ ตอนนี้ผมก็เรียน เอ้ย ไม่ใช่เรียน ตอนนี้ผมก็สอบเสร็จแล้วนะครับ คือจริงๆผมมีสอบพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับ
Okay.
แต่ว่าผมขอถ่ายแค่วันเดียวพอนะครับ อ่ะ โอเค ถ่ายวันเดียวพอ ก็ถามว่าสอบยากไหมป หก นะทุกคน พอที่ผมสอบมาวันนี้ก็ที่ยากเลยนะทุกคน ก็คณิตศาสตร์ก็พอทำได้นิดนึง วิทย์ก็พอทำได้อยู่ แต่สังคมที่ผมทำมาเนี่ยคือง่ายนะทุกคน สังคม เอ่อ วัฒนธรรมหน้าที่เนี่ยผมว่าง่ายนะ แล้วก็สุขะผมก็คิดว่าง่าย เพราะวันนี้ผมสอบสุขะช่วยนะ พรุ่งนี้สอบภาษาไทยผมต้องไปจำกลอนนะทุกคน ก็ถ้าใครที่กำลังสอบอยู่หรือว่าสอบเสร็จใครที่ก็ ก็สำหรับคนที่สอบกำลังสอบอยู่นะครับ ผมขอให้ตั้งใจอ่านหนังสือแล้วกันนะครับ ถ้าตั้งใจอ่านหนังสือขอให้สอบได้เกรดดีๆเลยนะครับ
Okay.
เพราะเห็นโจทย์ปุ๊บรู้เลยนะครับว่าเนี่ยต้องตอบอะไรนะครับนะ แต่สำหรับคนที่สอบเสร็จแล้วผมก็ขอให้โชคดีกับคะแนนสอบนะครับ ขอให้คะแนนเกรดสี่ไปเลย เย้
Okay.
คือผมอยากคะแนนเกรดสี่กับอังกฤษเกรดสี่มากเลยทุกคน ก็สู้ๆนะครับ ถ้าใครสอบอยู่นะครับ สู้ๆครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็สู่สามร้อยซับไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ